กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี FC ทุกท่านกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศจ้า เมื่อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศการเกี่ยวข้าวหน้าปีพี่น้องสิแล้วแหละฮะกลับมาถ่ายพี่น้องเอ้ย สิแล้วอีกเลย ประมาณ3-4มื้อนี่แหละพี่น้องจะแล้วแล้ว มาพ่อเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องปีหนึ่งลงเถื่อหนึ่งพี่น้องจ้า ลงคลิป อย่าเพิ่มเปิดเพิ่มนายเด้อพี่น้องเด้อคอยติดตามคอยให้กำลังใจสาวเมย์เนี่ยเด้อพี่น้อง คอย support การดูคลิป ให้เนี่ยเด้อ ช่วยเชียร์ช่วยดัน ให้ชั่วโมงสาวเมย์ เลื่อนขึ้นนี่เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยเบิ่งคลิป มาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอยเนี่ยจ้า เกี่ยวข้าว ข้าวก็บ่อยากงามปานใดพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ก็ สิมาแจ้งข่าวพี่น้องเอ้ย ทุกคนอาจจะเห็นแหละเนาะคลิปมันช่องอัน ซาโบชาแนลเนาะพี่น้อง เพิ่นได้ลงคลิปไปเนาะ เมื่อนี้ก็สิได้มาลงคลิปพี่น้องเอ้ย มาแจ้งข่าว สามียังบ่ตายเด้อพี่น้อง สามียังอยู่ สามียังบ่ตายง่ายหรอกพี่น้องเอ้ย เพราะอัน ช่องซาโบชาแนลเพิ่นนั้น เพิ่นแจ้งอันข่าวเศร้าสลดใจหาสามีเนาะพี่น้องว่าสามีตายแล้วว่าซั่น สามียังบ่ตายเด้อพี่น้องเด้อ ยังมีชีวิตอยู่ บ่ตายง่ายดอกพี่น้องเอ้ย ผากบอก FC กับผากบอกเจโบเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าให้ออกมาส่องมาซอบมึงแน่ สามีอยู่หน้านี่เว้าสิเด้อพี่น้อง ไปมื่นตาบังแน่เว้าสิ คนนี่ยังเนาะพี่น้อง อุกอ่างคือกัน เจโบไปลงข่าวให้พี่น้องตกใจว่าสาวเมย์ตายบ่มีสาเหตุว่าซั่นพี่น้องเอ้ย หมอก็บ่ฮู้สาเหตุว่าซั่นตรวจบ่พบว่าซั่นพี่น้อง หมอก็ได้ สงสัยอันหมอสุขศาลาเฮาบ่ ตรวจบ่ฮู้สาเหตุ ตรวจบ่ได้เห็นตั้งแต่อันน้ำเก๊กฮวยบ่พี่น้อง หมอสุขศาลาเฮาก็ได้ สงสัยเจโบให้หมอสุขศาลาตรวจอยู่เบิ่งคักเลย ยังอยู่พี่น้องยังมีชีวิตอยู่ยังหายใจอยู่พี่น้องเอ้ย ที่บ่หายใจก็ย้อนว่าเกี่ยวข้าวบ่มีแนวกินนี่แหละพี่น้อง บ่แม่นผีเด้อพี่น้องเด้อนี่สาวเมโตเป็นๆเด้อนี่
แม่ตั๊กแตน
ตั๊กแตนก็เก็บ
นี่
ยังไปไม่หาได้บ่ได้จังเก็บ ไป ตัวนี้น้อยหนึ่ง
มันมีสองโต
บ่
ตัวนี้มันไปแล้ว
โหแล้วพี่น้องทงหน้าพุ่น ปาจิตายกันมาตายกันย้อนเขาอะล่มนี่แหละพี่น้องเอ้ยพุ่น ล่มโพดล่มโพ หลายคนอยู่พี่น้องเกี่ยวเขา ให้น้องขมิ้นสั้น เป็นมือกล้องพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข่าวสิแล้วทงนะฮะก็สิมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง มาแก้ข่าวจังได๋ FC ตกใจว่าสาวเมย์ตายอีหลี สาวเมย์ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ก่อนอื่นก็ขอมกขอบใจขอบุญขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงเนาะพี่น้อง เห็นคอมเมนต์เขาไปหาช่องอันเจโบช่องเจโบชาแนลว่า อันโอ้อ้าวว่ะ อันสาวเมย์เป็นหยังคือตายว่าซั่น เฮ้ยพี่น้องเด้อ <laughs> เราตายด้วยสาเหตุหยังว่าซั่น
ไม่ฮักตัวนี้นำเด้อข้างบนเนี่ย
อันสาวเมย์ยังบ่ตายพี่น้องเอ้ย ยังหายใจอยู่กูมื้อนี่
เออมันดีนะ
คันสิตายก็ตายย้อนบ่มีแนวอยู่แนวกินแหละพี่น้องเอ้ย จำปลาแดกขวดถ้วยเก่าอยู่คู่มื้อคู่มื้อ
มา เอาตัวนี้
เจโบเอ้ย คอยออกมาเลยเด้อมาเบิ่งในเด้อนี่คอยบ่ทันได้ตายเด้อ ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เป็นห่วงสามีเด้อ ที่ถามข่าวถามข่าว ว่าสามีเป็นหยังคือบ่ได้ลงคลิปว่าซั่นเนาะ ไปโดนแหละสามีบ่มีเวลาเด้อพี่น้อง นี่แหละคือแน่นี่แหละ กลับไปอยู่กับลูกอยู่เมืองไทยนะก็บ่มีเวลาคือเก่าพี่น้องเอ้ยต้องทำมาหากินต้องหาเงินส่งลูกเรียนพี่น้องเอ้ย ไปคู่มื้อคู่เว้นก็พอแต่ได้กินอะไรพี่น้องเอ้ยพอแต่ได้ซื้อไปมื้อมื้อวันวันๆเลยพี่น้อง แต่ถึงเวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสามีก็มาพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มาดำไร่ดำนากับสามีก็บ่ได้อัปเดตลง ตอนมาดำนาน่ะก็บ่ได้อัปเดตลงเนาะพี่น้อง ก็บ่ตีแหละ FC ถามหาก็ว่า สามีไปไสคือบ่เห็นลงคลิปเนาะเจโบก็เลยออกมา อันลงคลิป ถามหาสามีเนาะว่าสามีตายหรือยังเนาะพี่น้อง ว่าแจ้งข่าวเศร้าสลดใจนะพี่น้อง นะ คือบ่ได้ติดต่อกัน กับเจโบเนาะพี่น้องบ่ได้ติดต่อกันต่างคนก็ต่างมีภาระต่างคนก็ต่างยากเนาะพี่น้อง เจโบเพิ่นก็อยู่เลี้ยงหลาน ก็บ่ได้คอยติดต่อหากันเลยก็บ่คอย ได้เว้าได้คุยกันบ่ได้เว้าได้คุยกันเลยนะพี่น้องตั้งแต่ แยกย้ายกันต่างคนต่างไปตั้งแต่แยกย้ายกันกับทีมงานหมดเลยพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้คอยเว้ากันเลย ไปพี่น้องสิพาขึ้นไปกินข้าวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสามีสิพักเบรกไว้ก่อนแล้วก็หลังจากกินอากาศเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องไปกันเลยจ้า
น้อยเดียว
พี่น้อง ตอนกินข้าวสามีบ่ได้รีวิวให้กินเบิ่งเด้อพี่น้องหลักอาย หลักอายอาหารการกินข้าวจำปาแดกแจ่วพี่น้องเอ้ย
มารีวิวกัน
บาดนี้มารีวิวการกินกอยยกมาให้พี่น้องเบิ่งแหน่กอยนะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งได้พี่น้องกอยนะ สีมือล้วนๆพี่น้องเอ้ยกอยก็ได้สามีเฮ็ดเอง เฮ็ดขาย พอได้ค่าขนมน้องขมิ้นสบายดีปะลูกในลูก
สบายดีปะลุ
อันนี้ก็ย่ายกันเท้าแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
ง
สบายดีลูกเอ้ย
หัวงอกก่อนผ่อนอยู่
ดีไม่แห้ง
นางเอกซ่องเฮาพี่น้องบาทนี่2 ปีจังเห็นกันเถอะหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสาวเพ็ญนภา
สบายดีพี่น้อง
FC ถามหาอยู่เรื่อยอยู่ค่ะบ่ได้อันรีวิวบ่ได้อันลงคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าบ่ได้อยู่นำกันพี่น้องเอ้ย
บ่ได้อยู่นำกัน
เออบ่ได้อยู่นำกัน
ผู้หนึ่งอยู่บ้านผู้หนึ่งอยู่ไทย
เออผู้หนึ่งอยู่ประเทศไทยผู้หนึ่งผู้อยู่ประเทศลาวพี่น้องเอ้ยปีหนึ่งจังพ้อกันเถอะหนึ่งพี่น้อง ยามลงเห็ดไห่เห็ดหน้าจังเห็นกันแซ่บบ่ขมิ้น
บ่สมตัวใดตัวนี้
ผสมบ่ต้นนั้นกันธรรมดา
ตัวนี้บ่สมไม่ได้ตัวก่อนนั่น
สาแม่ก็ไปอยู่พุ่นสาแม่ก็บ่ได้อยู่สุขสบายดอกเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดก้อย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน งานก็เฮ็ดไผจ้างไปหยังเฮ็ดหมดพี่น้องเอ้ยทำความสะอาดเฮ็ดหยัง เสียหญ้าเสียหยกไปหมด พอได้ซื้อข้าวต้มขนมพอได้ค่าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
งานทุกประเภท
ทำงานถูกประเภท ยกเว้น <laughs> เอ้าเหม็นไฟไหม้ยัง ป้าดโทษพี่น้องเอ้ยมามากินก้อยนำกันพี่น้องเลยกันหลังจากกินก้อยแล้วก็สิลงไปเกี่ยวข้าวเกาะข้าวคือเก่าพี่น้องเอ้ย
กินข้าวก็อยู่ท้องหมด
กินข้าวบ่อยู่ท้องว่าซั่นจักมันไปอยู่ทางใดหมด
เดี๋ยวยังมาอยู่กินข้าวกับปลาแดก
กินข้าวกับปลาแดกแต่มันมีหยังมาอยู่บ่
เงินหาที่ซื้อกินก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
ลมหนาวเข้ามาเลย
ลมหนาวอากาศนะเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้ว
เจ้าบ่ได้
เกี่ยวข้าวก็บ่แล้วจักเทื่อพี่น้องเอ้ยสิเป็น2 ทิศแหละ ฝนตก ฝนตกก็หยุดเกี่ยวพี่น้อง2 มื้อ 3 มื้อพู้น เอาละพี่น้องสิพักเบรกไว้ก่อนถ้าลงไปชมบรรยากาศพู้นแหละทงไร่ทงนาพู้นแหละพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้องชมบรรยากาศ ตามทงไร่ทงนาพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ บ่าวดวงกับหมัดขาวพี่น้องเอ้ย ย่านฝนตกเพราะว่า วันที่ 4ที่ 5นี่ก็เจ้าที่ 5 วันที่ 7บ่าวดวงหมัดขาวเมื่อนี้หมัดขาวยามมื้อเช้าพี่น้องปกติก็สามีก็ลงหมัดคือกันพี่น้อง แต่ว่าเมื่อนี้หมัดยามมื้อเช้าเกี่ยวข้าวซะก่อนพี่น้อง ให้บ่าวดวงหมัดผู้เดียวผู้บ่าวดวงโง่โง่อยู่หลุมบ่ สีเขียวๆพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ทางลมน่ะแล้วเมื่อแล้วพี่น้องเกี่ยวแล้วเมื่อวานนี่ ยังแต่เท่านี้แหละ ประมาณ2 มื้อ 3 มื้อพุ่นแหละพี่น้องสำนึกเลย เพราะว่าตัวสุกเนี่ยตัวบ่สุกพี่น้องเอ้ย นั่นแหละพี่น้องเอ้ยกับขอบบุญขอบคุณที่ยังเป็นห่วงเป็นใยสามียังถามข่าวถามข้าวเด้อ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ยัง บ่ลืมสามี โอ้ตาเกี่ยวข้าว พ่อของสามีเองพี่น้องเพิ่นเกี่ยวข้าวบ่ให้เพิ่นลงแต่เพิ่นอยากลงพี่น้องเอ้ย เห็นเกี่ยวเขาอยู่พ่อ โอ้พ่อใหญ่กะ เกี่ยวข้าวบ่นุ่งเสื้อพี่น้องเอ้ย นุ่งเสื้อแขนสั้น พูนเห็นยังเนาะบาทนี่เนาะ เอาเสือหยัดใน น้องไม้พี่น้องไอ้ลูกสาวกกของสามี อันนี้ร้านสาว
สวัสดีค่ะเอ้ยบ่แม่นสวัสดี
อันนั้นลูกสาวกก น้องไม้ สบายดีปะลุง มาพบมาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย อันนั้น โอ้สาวอันเพชรนภาก็สิขาแบะสู่พี่น้องกินแล้วพุ่นนะ เออนานมันสิชนพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดา แบะสามตัว โอ้ยมันกินมันข้าวอะไรนะปลาขาวนะไปแม่จอย
โอ้ยเอาฉันเสียบาท
แม่เอาแม่นะมันศีรษะพรเข่าแล้วนะ แบะขาวตัวน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่น โอ้ยมุนมดบาทนี่ สะผ่อนขาวหมดแล้วพี่น้องซนได้พูดหน่อย ตัวขาวน่ะซน ตีนี่กันบ่ได้แม่นสินะ <laughs> เฮ็ดให้มันยานพี่น้องอันนี้น่ารักมัน ได้สามตัว เกี่ยวเขาล่มพี่น้อง ตาก็ล่มเกี่ยว
มันดุเย็นนะ
อาจารย์ว่า
แต่ขาดลูกกวนนะ
น้อง หากบอกแม่เจโบมาเกี่ยวข่าวซอยในเด้อพี่น้องเด้อ ขอหาเรามาใส่ไล่คอยว่าคอยตายพี่น้อง โพดแล้วเจโบนี่พี่น้องเอ้ย แต่แม่ก็นักว่านั่นบ่จนเขาเจ้าประกาศหาเนาะ ประกาศแล้วก็ลง แจ้งข่าวว่ามรณภาพเนาะพี่น้อง
มันหนักค่ะ
นักปานนั่นบ่ บ่ได้ลงคลิปลงอันนั้นให้พี่น้องได้เบิ่งก็จนประกาศว่าตายบ่พี่น้อง โอ้ยเป็นตากระบาดเจ้าของเด้ ไปไต่ต้นเจ้าของ อะไรพี่น้อง อ๋อนี่ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สาวเมย์ในเด้อพี่น้องเด้อ อย่าพาถิ่มพาปลาสาวเมย์ไปทางไหนเด้ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมย์สาวลาวในเด้อพี่น้อง คิดฮอดคิดเทิง FC ทุกท่าน ขอบบุญขอบคุณที่ยัง เป็นห่วงเป็นใยนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยังมีชีวิตอยู่ผากบอกเจโบเด้อพี่น้อง ไอเจโบมัน เกี่ยวข่าวค้นข่าวซอยแน่นี่พ้นที่ตกห้ามซะแม่แล้วนี่ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีจ้าสวัสดีเด้อ FC ทุกท่านฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศจ้าสบายดี